วันนี้เขมรโกหกอะไร ทุกคนจำข่าวนี้ได้ไหมคะ เพิ่งเล่าให้ฟังไปเมื่อวานนี้เอง กับข่าวที่เขมรเนี่ยออกมารายงานว่าไทยเราเนี่ยไปซื้ออาวุธนะคะ เป็นเครื่องบินโจมตีติดขีปนาวุธนำวิถีจากเกาหลีใต้ เพื่อที่จะเอาไปใช้ลอบสังหารผู้นำของกัมพูชา ซึ่งทางทอ.ไทยก็ออกมาปฏิเสธเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่านี่เป็น fake news ล่าสุดค่ะ เกาหลีใต้เองเลยจ้า ที่เขาออกมายืนยันว่าเปล่าจะเธอ ฉันไม่ได้ขายนะ เครื่องบินโจมตีอะไรที่ว่านี้ให้กับไทยแต่อย่างใดเรียกว่าหน้าแหกหมอไม่รับเย็บกันเลยทีเดียวนะคะ เอามาดูกันหน่อย อันนี้เนี่ยเป็นสถานทูตเกาหลีใต้ในกัมพูชาเลยนะคะ ที่เขาออกมาปฏิเสธข่าวนี้ สำหรับสื่อกัมพูชา ที่เมื่อวานนี้ก็พร้อมใจกันเผยแพร่ข่าวนะคะ อ้างว่าฝ่ายไทยเนี่ย มีแผนนะในการที่จะลอบสังหารฮุนเซน หรือวุ้นเส้น เอ้ยเราไม่ต้องมีหรือก็ได้ ใครๆก็รู้นะ ประธานวุฒิสภานะคะ และฮุนมาเน็ตนายกกัมพูชา โดยจะใช้เครื่องบินโจมตีเบาที่เขาเรียกว่า A6TH ติดตั้งขีปนาวุธนำวิถีด้วย GPS ของเกาหลีใต้ โดยจะบินขึ้นจากจังหวัดตราดเนี่ยนะคะ แล้วก็ไปยิงโจมตีใส่บ้านพักของวุ้นเส้นและฮุนมาเน็ต ล่าสุดจ้ะ เมื่อวานนี้นะคะ บ่าย 3:51 นาที Facebook ของ Korean Embassy in Cambodia ก็คือสถานเอกอัครราชทูตเกาหลีใต้ประจำกัมพูชานี่แหละนะคะ โพสต์ข้อความเป็นภาษาเขมรเลยจ้ะ และภาษาเกาหลี และภาษาอังกฤษ แปลความได้ว่า เรา ขอแจ้งให้สาธารณชนทราบว่า รายงานข่าวที่เผยแพร่ในสื่อกัมพูชาบางฉบับ เกี่ยวกับการขายขีปนาวุธนำวิถีด้วย GPS และเครื่องบินโจมตีเบา AT6TH ของเกาหลีใต้ให้แก่ประเทศไทยนั้น เป็นเท็จนะคะก็สั้นๆได้ใจความเหมือนของไทยที่ออกมายืนยันว่าอ๋อ fake news จะ fake news นะคะ รัฐบาลสาธารณรัฐเกาหลี ยินดีกับข้อตกลงหยุดยิงโดยทันที และไม่มีเงื่อนไขระหว่างกัมพูชาไทย และหวังว่าทุกฝ่ายจะปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงด้วยความสุจริต และแก้ไขข้อพิพาทโดยสันตินะคะ นี่ก็เป็น สิ่งที่ทาง เอกอัครราชทูตเกาหลีใต้ที่ กัมพูชาเนี่ยเขาโพสต์ก็คือจะมีอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ ทั้ง ภาษาเขมร เกาหลีและภาษาอังกฤษที่ยืนยันว่าเป็นเท็จอีกแล้ว วันนี้กัมพูชาโกหกอะไรมาพบกันใหม่นะคะทุกๆคน